ฟังคุณสุปันเป็นยังไงครับหลังจากที่
ผมขยายความให้นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ ประเด็นที่ท่านอาจารย์สัญญาทิ้งไว้แล้วก็พี่ทวีมา ขยับต่อ
ขยี้ ครับ
คือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเท่าที่ติดตามนะครับการเมืองเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้แบบ ลักๆห่างๆเนี่ยนะ
อืม
คือมันเห็นปรากฏการณ์บางอย่างมันปรากฏขึ้น
อืม
ครั้งนี้ ไอ้วาทกรรมทางการเมืองที่เบียดขับคนอื่นเนี่ย
ครับ
มีน้อยแล้วก็
อ่า
มีมาช้า
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรฮะเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้มาจากผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม
ในมุมผมนะ
ครับ
แต่มันมาจาก กลุ่มคนบางกลุ่มซึ่งผมนิยามว่าเป็นพวกอิลิทความคิดฝ่ายขวาอนุรักษ์
อืมอืม
รวมกลุ่มกันแล้วก็คิดวาทกรรมประดิษฐ์ถ้อยคำเบียดขับพวกนี้ออกมา
อืม อืม
นะครับตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนมันสเปะสปะ
ครับ
พอตอนหลังๆเนี่ยก็ดูเหมือนนะผมเข้าใจเอานะว่าน่าจะมีวอลลุ่ม
อืม
โซเชียลในการที่จะคิด
อืม อ๋อปล่อยของออกมาอ่าฮะอ่าฮะ
ออกมา ปล่อยของออกมาปล่อยมาสื่อก็ไม่เล่นด้วย
ครับ ครับอืม
นะครับก็เลยสร้างช่องทางโซเชียลอย่างเหมือนที่พี่ทวีบอกออกมา
อืม
ก็ปรากฏว่ามันเริ่มมีกระแส
อืม ครับ
มันเริ่มมีกระแสก็แต่ก็มันเป็นกระแสที่อยู่ในกลุ่มเล็กๆแคบๆของพวกเขาที่แชร์กันไปแชร์กันมา
อ่า
ทำไมผมพูดแบบนี้ก็คือว่า ตอนนี้เหมือนกับผู้สมัครเองก็ไม่ได้แยแสที่จะไปแก้ข่าว
ครับ
เพราะรู้สึกว่า ไม่ต้องร้อนตัว
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งมัน ผมคิดว่าผู้สมัครบางคนก็อยู่ ในโลกโซเชียลของคนกลุ่มนี้ด้วย
<laughs> ก็เคลิ้มไปด้วยอ่าฮะ
ผมว่าไม่เชิงเคลิ้มหรอกแต่อาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าถ้าใครออกมานี้มันในปฏิกิริยาทางสังคมนั่นแน่ ออกมาแก้ตัวละสิใช่ไหม
อืม อืม ครับ
เราจะเห็นว่ามันมีหลายอย่างตอนนี้ที่โดนหนักก็เหมือนกับที่เราพูดกันเนี่ยนะครับโดยที่อันนี้มองในมุมวิเคราะห์ไม่รู้ว่ามีส่วนรู้เห็นหรือมีส่วน
อืม
เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะครับก็คือฟันธงเลยคือคุณชัชชาติกับคุณรสนา
อืม ครับอ่าฮะ
ที่จะโดนเรื่องแบบนี้
เออ
บางอันเนี่ยเหมือนตอนที่ก่อนหน้าเรามีว่า รักจำลองเลือกรสนารักอะไรรักเพื่อไทยเลือกชัชชาติคุณชัชชาติผมไม่เกี่ยวข้อง
อ่าอ่าอ่ามีการปล่อยของออกมาใช่ใช่
ผมไม่รู้เรื่อง รสนาโดนตั้งแต่ที่แรกที่ผมเคยมาตั้งคำถามไม่ตกลงคุณรสนาใช่ไหม
เออ <laughs> เป็นคนทำเป็นคนทำไอ้
ที่มี คุณรสนาเป็นคนทำใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นพวกปรารถนาดีประสงค์ร้าย
ประสงค์ร้ายอ่าฮะ
คืออยากจะช่วยผู้สมัครแล้วทำออกมาแต่
ครับ
มันเป็นเขาเรียกอะไรมุมแมลงสะท้อนย้อนกลับไง
อืม
อย่างตอนนั้นก็มีคนไปเปิดบัญชีใช่ไหมบอกเนี่ยสนับสนุนรสนา
อืม ครับ เออ ครับ อือฮึ ครับ
ใช่ไหม สับคุณลักษณะโอนเงินเข้ามาเลขบัญชีนี้เพื่อช่วยคุณลักษณาหาเสียง
อืม อืม อือฮึ
นะครับผมเองก็ไม่ได้มีโอกาสได้โทรไปถามคุณลักษณาจะถามคนใกล้ชิดบอกว่าไม่เห็นเรื่องเลย
ครับ เออ
ผมก็บอกว่าไม่รู้อะเพราะผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่เห็นด้วยกับที่พี่รสนามาเล่นการเมือง
ครับอือฮึ
ผมเนี่ยอยากเห็นภาพพี่รสนาเป็นคนทำงานในเชิงเคลื่อนไหวในเชิงตรวจสอบมากกว่า
อืมอือฮึ
ก็เคยมีวิวาทะกันไม่ใช่วิวาทะหรอกคือตอบคำถามรุ่นน้องเป็นคนหนึ่ง
ครับ
ผมไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าถ้าพี่รสนาลงเล่นการเมืองก็เป็นสิทธิ์ของพี่รสนา
อืม อืม ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเนี่ยก็มีมาอีก
อืม อืม
แต่ ที่โดนหนักมาก่อนนะครับโดนตรวจสอบนั่นก็คือ ดร.เอ
อือฮึ
โดนมาก่อนเราเห็นโดนมาก่อนเลยตั้งแต่เปิดตัวเรื่องโซเชียลก็คือมาเลย
อืมครับ
โดนก่อน แต่อย่างที่พี่ทวีบอกดร.ชัชชาติเปิดตัวมาก่อนตั้งแต่2
อา
ปีที่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ทำงานการเมืองมาตลอดแต่ทำงานแบบดร.ชัชชาติเนี่ย
อือฮึ
ไม่หวือหวา
อืม
นะครับไม่หวือหวาไม่โดดเด่น
ครับ
ไม่
อืม
เขาเรียกอะไรไม่เคลื่อนไหวทางโซเชียลแต่ซึมลึกอยู่กับชุมชน
ครับ อืม
ทำงานความคิดอยู่กับชุมชนกับชนชั้นกลาง
อือฮึ
คือเขาเรียกทำงานการเมืองอย่างต่อเนื่องเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมญาติก้าวล่วงไปเลยนะ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยผมอยากเห็นที่ว่านักการเมืองบ้านเราทุกระดับ
อืม
ทั้งนักเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งนักเลือกตั้งสนามใหญ่คุณทำงานแบบนี้สิ
ใช่ใช่
ลงไปคุยแลกเปลี่ยนสัมผัสประชาชนรับรู้ปัญหาเขา
ต่อเนื่องสม่ำเสมอ อือฮึ
คือคุณทำงานแบบรายวันน่ะทำงานแบบรายวันคุณทำ
ครับ
office time
อืม ครับ
มันจะตอบสนองคุณอยู่2เรื่องหนึ่งตอนลงรับสมัครคุณไม่ต้องใช้งบเยอะเพื่อซื้อเสียง
ครับ
คุณแค่มาเปิดตัวนี่ผมมาแล้วจากคนนี้ลงไปคุณพวกคุณเนี่ยสังคมก็จะจดจำได้
อืม ครับ อืม
สอง
อืม
คุณจะได้รับ คะแนนเสียง หนึ่งไม่ต้องใช้งบหาเสียง
ครับ อืม
มาก ไม่ต้องไปจ่ายเบี้ยใบ้รายทางให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง
อืม ครับ
แล้วคุณได้รับความนิยมแล้วก็ใกล้ชิดชาวบ้าน
อือฮึ
สังคมไทยเป็นสังคมอุปถัมภ์นะครับอย่าคิดว่าจะต้องจ่ายเงินหรือให้ลาภยศอย่างเดียวการไปฟังรับรู้ปัญหาของเขาก็ถือว่านี่เขามีคนระบาย
อืม ครับ อืม
มีคนมารับฟังปัญหาเขาเฮ้ยนี่อย่างน้อยมันก็เคยมานั่งฟังเราบ่นนะ
ครับ เออ
แต่มันไม่มี
ยัง
นักการเมืองเราบ้านเราไม่มีเส้นเหล่านี้ไง
ครับ
มีแต่เปิดตัวตูมาแล้วก็เรียกประชุมหัวคะแนนเสียง
อืม เป็นอิเวนต์เป็นอิเวนต์ จะ <chuckles> จะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อจะมีเทศกาลการเลือกตั้งถึงจะเคลื่อนไหวและถ้าไม่มีก็จะไม่ทำอะไร <chuckles>
บางคนบอกนี่คาครั้งหนึ่งในชีวิต
อะฮะ ครับ <chuckles>